เอาเลย
ต่อไปเรามาต่อนะคะ พอเรารู้ว่าแขนงวิชาเศรษฐศาสตร์เรามีเศรษฐศาสตร์จุลภาคเศรษฐศาสตร์มหภาคแล้ว ทีนี้สิ่งที่เราจะเรียนคือเศรษฐศาสตร์จุลภาคหรือ microeconomic นะคะซึ่งบิดาก็คืออัลเฟรดมาร์แชลนั่นเอง ซึ่งเขาจะพูดถึงพฤติกรรมของผู้บริโภคในการตัดสินใจในการซื้อสินค้านะคะแล้วก็พฤติกรรมในของผู้ผลิตในการผลิตสินค้าในการลงทุนนะคะในการกำหนดราคาสินค้าหรือปัจจัยการผลิตต่างๆ ที่ใช้ในการผลิตนะคะทีนี้เรามาดูเรื่องแรกซะก่อนคือเรื่องของ พฤติกรรมผู้บริโภคคือตัวนี้นะคะพฤติกรรมผู้บริโภคเนี่ยถ้ามามองแล้วผู้บริโภคเคยเรียนมาแล้วในเรื่องการบริโภค ผู้บริโภคต้องการอะไร ต้องการสินค้าและบริการ ซึ่งเกิดจากความต้องการเกิดจากอยู่สองอย่างเรื่องของอรรถประโยชน์และความพอใจ ซึ่งมันจะทำให้เกิดความพอใจสูงสุด อรรถประโยชน์ที่เราเรียนมาแล้วคือ utility จำได้ไหมคะ ก็คือความต้องการที่เกิดจากร่างกายนะคะ ซึ่งวิ่งวิ่งวิ่งมาน้ำแก้วแรกอร่อยที่สุด มีความพอใจสูงสุด และความพอใจอีกอันหนึ่งที่เกิดขึ้นก็คืออะไร ความพอใจที่เกิดจากความรู้สึกจิตใจนะคะอันนี้เราเรียนผ่านมาแล้วในเรื่องของการบริโภค ทีนี้ในการบริโภคของพฤติกรรมผู้บริโภคก็คือเรื่องของ จำนวนเงินที่มีอยู่อย่างจำกัด นะคะพฤติกรรมนี้มันจะทำให้ผู้บริโภคบริโภคได้แตกต่างกันในเรื่องของอำนาจซื้อในเงินของตัวเอง ทีนี้เมื่อมัธยมต้นอ่ะเราเคยพวกเราอาจจะเคยเจอในเรื่องของอุปสงค์ ซึ่งอุปสงค์ในเรื่องของม.ต้น พวกเราจะพูดถึงความต้องการอย่างเดียว แต่จริงๆแล้วอุปสงค์ของผู้บริโภคเนี่ยมันจะต้องมีเงื่อนไขอยู่2เงื่อนไข ถึงจะเรียกว่าเป็นอุปสงค์ ซึ่งอันแรกคือ want คือความต้องการในการซื้อสินค้า ความต้องการสินค้าหรือ want อันที่2คือ purchasing power คืออำนาจซื้อในมือก็คือเงินในมือนั่นแหละ ที่เราจะซื้อสินค้า เพราะฉะนั้นในการซื้อสินค้า ถ้าเราต้องการสินค้าแต่เราไม่มีเงิน ถือว่าไม่บรรลุอุปสงค์นะคะ ไม่ถือว่าไม่บรรลุอุปสงค์ หรืออุปสงค์ที่เราเรียกอีกอันหนึ่งเราเรียกว่า demand จำคำว่า demand ได้ไหมคะ demand นะคะ demand นะคะ เราจะพูดถึงมีต้องการ ต่อไปให้จำว่า demand สิ่งที่เกิดขึ้นจะต้องหนึ่งต้องการสินค้า และมีอำนาจซื้อในมือ นั่นถึงจะเรียกว่า demand หรืออุปสงค์นะคะ